สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก กันยายน การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาสิงห์ก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ดวงชะตาเป็นดวงที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์คะดวงชะตาของคุณในเดือนมีนาคมนี้ บอกเลยว่าคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ต้อนรับตอบรับด้วยดีจากผู้คนแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานสิ่งใด เช่นงานออนไลน์ หรือการนำเสนอผลงาน ชิ้นงานใดๆก็ตามในช่วงนี้คุณจะได้รับการตอบรับ สินค้าหรือสิ่งที่คุณนำเสนอออกไปจะได้รับความชื่นชม หรือการแสดงออกของคุณอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้ผู้คนจะให้ความชื่นชมนะ บางคนชาวสิงห์จะมีออร่ามีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ และยังมีเสน่ห์เป็นที่เตะตาต้องใจไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวสิงห์ในช่วงนี้ออร่าเสน่ห์มาเต็มนะในเดือนมีนาคมนะคะ เพียงแต่ว่า ในช่วงเดือนนี้มีเรื่องสำคัญจะต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้คุณต้องครุ่นคิด คุณจะต้องระมัดระวังสภาวะความคิดของคุณไว้นะ เพราะว่ามองเห็นชาวสิงห์เนี่ย เจอกับเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ ในเดือนมีนาคมนี้ยังมีเกณฑ์บางสิ่งบางอย่าง ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้ คุณก็เลยออกอาการ พารานอยนะคะ มีความวิตกกังวลครุ่นคิดนะ บางคนระมัดระวังอาการโรคซึมเศร้าจะถามหานะคะ มีเกณฑ์เลยทีเดียวชาวสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เนื่องด้วยว่ามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะ บางคน ก็ครุ่นคิดเยอะนะคะ ดังนั้นระวังความคิดพยายามปล่อยวาง อย่าคิดเยอะหรือพยายามทำเรื่องที่ให้จิตใจคุณผ่อนคลายมากกว่านี้นะ เดือนนี้บางคนจะมีความเหงา ชาวราศีสิงห์มีความเศร้าความเหงาอยู่ในจิตใจ มองว่าตัวเองเหมือนเหมือนโดดเดี่ยว เหมือนเหมือนลุยอยู่คนเดียว เหมือนสู้อยู่คนเดียว บางคนจะมีความรู้สึกกับตัวเองแบบนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะขนาดนั้น บางเรื่องคุณอาจจะวิตกกังวลไปเองนะ ชาวราศีสิงห์ คุณมองรอบๆตัวคุณ คนที่ชื่นชมคุณมี แม่หมอบอกเลยว่า คนที่มองเห็นความดีของคุณ คนที่มองเห็นเสน่ห์และความสามารถของคุณ คนที่นิยมชมชอบคุณก็มีนะคะ ต้องโฟกัสในสิ่งที่ดีกับตัวเองนะคะ จะได้ไม่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าในช่วงเดือนนี้ เรื่องอะไรที่ผ่านมาที่มันยังติดค้างอยู่ในจิตในใจของคุณนั้น มันยังมีควันหลง คุณยังเก็บยังจำยังไม่ลืม ยังเก็บมันมาคิดอยู่อยู่บ่อยๆวนเวียนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ปล่อยวางจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและสิ่งที่จะต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าระมัดระวังการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มันไม่ค่อยถูกต้องนะคะ เรื่องราวที่มันเป็นลับลมคมในหรือเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ หรือเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยงามไม่ถูกต้องตามศีลธรรมจะมีมาดึงดูดใจคุณในช่วงนี้ จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ ในช่วงมีนาคมนี้นะเกณฑ์การเงินยังมีเกณฑ์หมุนเวียนเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่าสภาวะจิตใจของชาวสิงห์น่ะ ค่อนข้างจะ คิดนะคะ คิดหาทางออกให้กับตัวเอง หาทางออกให้กับเรื่องบางอย่างที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ ชาวสิงห์เนี่ยแม่หมอมองเห็นว่าคุณเองน่ะใจคุณก็อยากประคับประคองสถานการณ์ที่คุณพบที่คุณเจอที่คุณประสบอยู่ในตอนนี้ บางคนเหนื่อย เหนื่อยกับภาระความรับผิดชอบ คิดว่าจะจัดการยังไงแต่ก็ยังหาทางออกไม่ได้ บางคนคิดว่าตัวเองจะกระทำสิ่งนี้หรือพูดอะไรออกไปเนี่ยมันจะเป็นผลเสียกับตัวเองไหม ก็มีการพิจารณาเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยตกภาวะความคิด ภาวะอารมณ์ที่หมุนเวียนขึ้นขึ้นลงลงนะ ในเดือนนี้อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงผันผวนมากๆเลยนะคะ คนไม่เข้าใจคุณมาเกี่ยวข้องคุณเนี่ยจะอาจจะปรับตัวได้ไม่ทันนะชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดูในเกณฑ์การงานกันก่อนดีกว่านะคะชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ที่มีงานประจำทำในช่วงเดือนมีนาคมนี้การงานของคุณยังมีความมั่นคงดีอยู่นะ แต่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งในวงงาน ผู้คนที่มาเกี่ยวข้องอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือมีอะไรผิดพลาดบางอย่างในงานประจำที่คุณทำ งานของคุณเติบโตก็จริงแต่ เหมือนถ้าคุณทำงานในองค์กรเนี่ยเหมือนผู้บังคับบัญชาหรือผู้คนแวดล้อมคุณในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้ ฝากความหวังตั้งความหวังไว้กับคุณเยอะนะคะ แล้วก็อะไรก็อยู่ที่คุณหมดเลย บางทีชาวสิงห์จะเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปหลีกเลี่ยงปากเสียง หลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งข้อโต้แย้งในวงงานนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของคุณไป ผลสำเร็จจะรออยู่ข้างหน้าแน่นอน เพราะว่ามองเห็นว่าการงานของชาวสิงห์จะเติบโตในท้ายที่สุดนะคะ หรือว่าใครที่หวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็จะมีวี่แววหรือข่าวดีในด้านนี้เข้ามาด้วยในช่วงปลายปักปลายเดือนนะ หรือบางทีอาจจะดีเลย์ไปถึงสงกรานต์ก็เป็นไปได้นะคะ ใจเย็นๆก่อนนะ ส่วนชาวสิงห์ท่านใดที่อยากเปลี่ยนแปลงงาน รองานใหม่นะคะ ในช่วงนี้บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ได้งาน คนรองานใหม่อยากเปลี่ยนแปลงงานจะได้งานใหม่ที่ดีขึ้น หรือถ้าคุณอยากขยับขยาย ก็อยากจะแนะนำว่างานที่เป็นลักษณะงานประจำจะเหมาะกับคุณนะคะ ถ้าคุณถ้าคุณไม่ได้มีความสามารถในด้านการทำธุรกิจหรือลงทุนอะไร งานประจำจะดี งานที่เป็นรูทีนนะคะนะคะ เข้าออกตรงตามเวลา รับเงินเดือนตรงตามวีคตรงตามเดือนแบบนี้ก็จะเป็นงานที่คุณสามารถทำได้ ปัญหาจุกจิกอาจจะมีอยู่บ้าง หรือสภาวะจิตใจคุณอาจจะไม่พร้อมกับงานใหม่ๆในแนวนี้ แต่คุณทำได้นะคะนะ ส่วนท่านใดชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ที่มี ธุรกิจส่วนตัว คนมีมีธุรกิจเป็นนายของตัวเองเนี่ยต้องวางแผนแนวทางใหม่ๆให้กับงานด้วยนะ เพราะว่างานเดิมๆที่คุณทำมาธุรกิจในแนวทางเดิมๆของคุณเนี่ยมันจะติดขัดมีปัญหาสักหน่อยในช่วงนี้นะคะ เหมือนมีความอึดอัดใจเข้ามาในด้านการงาน หรือหรือว่าธุรกิจที่คุณทำนะ อาจจะต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างจุกจิกแก้ไขปัญหาจุกจิกหยุมหยิมในธุรกิจไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นการวางแผนวางแผนใหม่ๆให้กับธุรกิจของคุณจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ หาแนวทางใหม่ๆที่ทันสมัยมากขึ้นมาปรับใช้กับธุรกิจของคุณนะคะ นะส่วนท่านใดนะคะที่มีสภาวะหนี้สิน ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ที่มีสภาวะหนี้สินในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องมีการโปะหนี้เก่าแล้วก็เอาหนี้ใหม่มาหมุนเวียนใช้นะคะ บางคนอาจจะได้จบหนี้อะไรบางอย่างแต่หนี้เดิมๆก็ยังเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้คุณอยู่ ตรงนี้สำหรับคนมีสภาวะหนี้นะ คนมีหนี้นะคะ ยังต้องเจรจาต่อรองอะไรกับเจ้าหนี้อยู่ ระมัดระวังการสื่อสาร ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณคิด การเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างจะมีข้อผิดพลาด เอกสารสัญญาหรือข้อตกลงการสื่อสารในเรื่องหนี้สินมีความผิดพลาดเกิดขึ้นระวังให้ดีๆ บางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาตรงนี้แต่โปะหนี้เก่าเอาหนี้ใหม่มาหมุนแบบนี้นะคะ ส่วนชาวสิงห์ท่านใดที่รอเงินจากลูกหนี้ คนมีลูกหนี้ บอกเลยว่ายังไงก็ให้เวลาลูกหนี้สักหน่อย เพราะว่าลูกหนี้ของคุณดูเหมือนว่า มีความละอายใจเกรงใจกับคุณอยู่ในใจลึกๆนะคะ อยากจะหาเงินมาให้คุณเหมือนกัน ถ้าเขาทัน ถ้าเขาเพียงพอเขาจะคืนเงินคุณนะ ชาวราศีสิงห์ที่มีลูกหนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ ในสภาวะจิตใจของชาวสิงห์ยังจะต้องเจอเรื่องที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ยังไงต้องทำใจในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะนะ ส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในเกณฑ์การเงินของชาวราศีสิงห์แม่หมอบอกเลยว่าเกณฑ์การเงินในช่วงเดือนนี้ ถึงแม้ว่าคุณยังมีเงินสำรองอยู่ หรือมีเกณฑ์ที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่าย แต่การเงินตกหายนะนะคะ การเงินตกหายนะก็คืออะไร คือปัญหาจุกจิกหยุมหยิมมันมีเข้ามา ให้ต้องจัดการแก้ไข ให้ต้องหมุน ให้ต้องแก้ ให้ต้องโปะ ให้ต้องจ่ายอยู่เรื่อยนะเงินยังตกหายนะอยู่ยังต้องทำใจกันสักหน่อยนะคะ จิตใจคุณเองก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องภาระนี่แหละในช่วงเดือนนี้นะคะ อย่างที่พูดไปในตอนแรกขอย้ำอีกครั้งระวังโรคซึมเศร้าถามหา ผ่อนคลายจิตใจตัวเองบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ อ่ะทีนี้เรามาดูในเกณฑ์ความรักกันก่อนดีกว่านะ ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์คะท่านใด ที่มีความรักในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เกณฑ์ความรักมีเกณฑ์อ่าพ่อแง่แม่งอน อารมณ์ร้อนเข้ามาใช้ในด้านความรักนะคะ ระมัดระวังด้วย การประคับประคองความรักมีเข้ามาในช่วงเดือนนี้ บางคนอาจจะได้ข่าวสาร หรือการติดต่อพูดจาจากคนเก่าคนไกลใครสักคนเข้ามานะคะ ในช่วงนี้คุณก็ต้องอ่าระวังอารมณ์ตัวเองอย่า อย่าปากตรงให้ระวังตรงนี้ คำพูดอะไรที่มันจะเชื่อเฉือนจิตใจกันอย่าพูดนะ พูดสิ่งที่มันดีๆดีกว่า จะช่วยให้ความรักราบรื่นไปได้ ทีนี้เรามาดูคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ คนมีคู่ก็ยังจับมือจูงกันเดินไปนะคะ แต่ ระหว่างคนสองคนนะแม่หมอมองว่าเหมือนบางคนอาจจะคบหากันมานานแล้ว อยู่กันมานานแล้ว ความจืดจางความหวานลดน้อยลงไป แต่ก็มองมองเห็นความรักที่มีให้กันอยู่ตรงนั้นอยู่นะ ดังนั้นนะคะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องปรับในเรื่องอ่า สภาพแวดล้อมในด้านความรักนะคะ คือมันดูเดิมๆดูน่าเบื่อหน่ายสักหน่อย บางคนอาจจะแพลนไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์เมษายนพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ จะเป็นการผ่อนคลายสถานการณ์ที่มันดูราบเรียบในด้านความรักของคนมีคู่ได้นะคะ แต่ก็จับมือไปกันต่อค่ะนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูคนรักของชาวสิงห์กันบ้างนะคะ คนที่ชาวราศีสิงห์รักคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณนั้น ช่วงนี้เกณฑ์ความ อ่า คนรักของชาวสิงห์เนี่ยเขามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะคะ ดวงชะตามีเกณฑ์ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าต้องพบปะพบเจอผู้คนมากยิ่งขึ้น อันนี้ดวงคนรักของคุณนะนะคะ มีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มีเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิตเขาอยู่บ้างในช่วงนี้นะ คนรักของคุณเนี่ยบางทีอาจจะมีความห่วงวิตกกังวลกับเด็กในปกครอง หรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานบริวารนั่นแหละค่ะ เหมือนมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนรักของคุณ บางคนชาวราศีสิงห์มีแฟนเด็กก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนความรู้สึกของคนรักของชาวสิงห์ที่มีให้ชาวสิงห์ในช่วงนี้นะคะ คนรักของคุณนั้นชาวราศีสิงห์เขายังมองว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตนะ เขามองว่าชาวราศีสิงห์ก็เป็นคนที่เขารักนั่นแหละค่ะ คุณมีความเพียบพร้อมในสายตาของเขา มีคุณงามความดีเยอะมากเช่นกันนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรกันมา เคยมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิมไม่เข้าใจกัน คนรักของชาวสิงห์ก็ยังรอการปรับความเข้าใจ ยังอยากจะเข้าหา ยังอยากจะพูดจา มีข้อตกลงปรับอกปรับใจปรับความเข้าใจกันอยู่นะนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีจากคนรักของชาวสิงห์ที่ยังมีความรักที่ดีๆ มีความเข้าอกเข้าใจลึกๆในตัวคุณอยู่ แต่เขาก็มองว่าชาวสิงห์นะเป็นคน ถึงจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสายตาเขา แต่คุณเหมือนคนใจปั้มใจใหญ่ เหมือนคนแบบ ใจนักเลงอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คนรักของคุณมองคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์อ่า จากนี้ไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์และคนรักนั้น ก็ยังดำเนินกันไปแบบราบเรียบอยู่นะคะ ใครที่สถานการณ์ความรัก คุณรู้สึกว่ามันยังสะดุดสะดุดอยู่ คุณยังต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ ยังมี เขาเรียกว่ายังต้องมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลในการสานความสัมพันธ์รักอยู่นะคะ นะ เพราะว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย มันไม่ได้มีอุปสรรคหรอก แต่มันต้องมีการรอคอยนะคะ จะเรียกว่ายังไง อุปสรรคไม่ได้มี แต่จังหวะเวลาไม่ตรงกันนะคะ ความปรารถนาไม่ค่อยตรงกัน ดังนั้นต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมลูกล่อลูกชนกับคนรักสักหน่อยนะคะ ถ้า ถ้าคุณอยากจะให้เขาได้ดั่งใจในช่วงนี้นะคะ ก็ความสัมพันธ์ดูเหมือนกับว่าต้องมีการรอคอยอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสมความรักความสัมพันธ์จึงจะพัฒนาดีขึ้นเป็นไปได้ดั่งใจแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกไปว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณมีเสน่ห์ทั้งต่อเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามเลยนะคะ อ่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เป็นคนรักเพศเดียวกันเนี่ยจะเด่นมากเลยนะ คุณจะพบรัก คุณจะมีเสน่ห์ และคุณก็จะมีแรงดึงดูดทางเพศสูงมาก บอกเลยเดือนนี้ค่อนข้างปังนะคะ ก็ทุกเพศนั่นแหละค่ะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ นะอ่ะส่วนท่านใดชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั้น ถึงแม้ว่า ยังไม่มีเกณฑ์เลื่อนระดับความสัมพันธ์ แต่ความรักความสัมพันธ์ก็ยังมีแรงดึงดูดระหว่างกันมากๆ คุณและฝ่ายตรงข้ามคู่กรณีของคุณเนี่ย คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือยังมีความหลงเสน่ห์ให้แก่กัน แต่ระวังนะ ระวังมือที่สามนะ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคลียร์ความสัมพันธ์กับอีกคนเก่าของตัวเองไม่ได้ ไม่จบ รักซ้อนเกิดขึ้นได้นะคะ ใน ในคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ระวังการตีฝีปาก การพูดจากระทบกระทั่งกัน หรือการ คือบางจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนตรงๆ ตรงไปตรงมา ตรงเกินไปจนกระทบกระเทือนจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้อยากจะฝากเตือนไว้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ยังเด่นเรื่องรักซ้อนอยู่นะ อ่ะทีนี้เรามาดูคนรอคนรักเก่านะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ที่ยังรอคนเก่าๆอยู่ แม่หมอบอกเลยว่ายังไม่มีเกณฑ์ลมพัดหวน ยังไม่มีเกณฑ์กลับมาเหมือนเดิม สำหรับคนรอคนเก่าหรือแยกห่างกับคนรักเก่าไปแล้ว ยังไม่มีเกณฑ์กลับมาเหมือนเดิม แต่ก็อาจจะได้ข่าวกันอยู่บ้าง นะคะ ได้ข่าวกันอยู่แล้ว แล้วก็คนเก่าของคุณก็ยังแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณ ยังอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของคุณอยู่นะคะ ยังอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงว่างั้นเถอะนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้ามาหาคุณโดยตรง ไม่สานความสัมพันธ์ต่อ อยู่เฉยๆในที่ของเขา แต่ ก็ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนรอรักเก่านะ ส่วนคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวสิงห์ที่ยังโสดหลั่นล้ามากเลยนะ ไปเรื่อยๆ ชิลๆ บางคนแบบ ประมาณว่าโสดๆ หล่อๆ สวยๆ นะคะ บริหารเสน่ห์ตามความพึงพอใจนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่อยากตัดสินใจในเรื่องความรัก ยังไม่อยาก เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนหรือผูกมัดในช่วงนี้ แม่หมอก็มองว่าชาวสิงห์ที่ยังโสดสนุกสนานกับชีวิตดีอยู่นะคะ นะ ถึงแม้ว่า เอ่อ ชาวสิงห์บางคนอาจจะเพิ่งเคยผ่านสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดใจในเรื่องความรักมาก่อนที่คุณจะโสดเนี่ย คุณผ่านเรื่องราวอะไรสะเทือนใจมา ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงนี้ ก็หลั่นล้าไปก่อน สนุกสนานกับชีวิตไปก่อนนะคะ หาประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้คนนั้นคนนี้ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องไปก่อนว่าเป็นอย่างไรนะ อ่า ทีนี้คำแนะนำในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ คำแนะนำในด้านความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีบุคคลที่สาม นะ เช่นเพื่อนฝูงคนในครอบครัวคนรอบข้าง มักจะแสดงความคิดเห็นในด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณ เช่น ชี้แนะตักเตือนบอกกล่าวออกความเห็นนะคะ ก็จะว่าอย่างไรล่ะ ใครกินใครอิ่ม ความรักของคุณคุณตัดสินใจเอง คนอื่นเขาไม่รู้เท่าคุณนะคะ อันนี้อยากฝากไว้ในด้านความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ก็ระวังบุคคลที่สามที่มาแสดงความคิดเห็นบางทีมันอาจจะไม่ใช่นะคะ ยังไม่ตรงจุดนะ บางทีคนหวังดีผู้หวังดีออกความเห็นน่ะ ก็อาจจะยังไม่สามารถเก็บความคิดเห็นของผู้หวังดีมาใช้ได้นะ เอาความคิดของคุณดีกว่านะคะ นะ อ่า ทีนี้ อ่า เรามาดูในด้านการแก้เคล็ดเสริมดวงต่อไปดีกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ย เอ่อ ถ้าท่านใดอยากจะเสริมดวงชะตาให้ดีให้เฮงให้ปังในช่วงเดือนมีนาคมนี้ อยากจะแนะนำให้ไปทำสังฆทานยารักษาโรคนะคะ ยาแก้ปวด อ่า ปวดหัว ปวดเส้น ปวดเอ็น ให้พระภิกษุสงฆ์จะเป็นการดีเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ อีกทางหนึ่งแล้วก็การทำบุญ กับ พระในบ้านที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคุณยาย คุณน้า คุณแม่ พี่สาว ดูแล นะคะ ซื้อของที่ถูกใจให้ก็จะเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำบุญกับพระในบ้าน ทำบุญกับญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงในบ้านที่มีพระคุณกับคุณนะคะ ซื้อของที่ต้องใจให้ ดูแลให้ความรักความอบอุ่น สิ่งนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เป็นบุญกุศลกับหาชีวิตคุณให้ดีให้เฮงให้ปังแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะชาวราศีสิงห์นะ ส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ดวงลาภลอยชาวสิงห์ไม่ค่อยเด่นนะคะ แม่หมอบอกเลยว่า เกณฑ์การเสี่ยงดวงของคุณมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงหรือชอบเสี่ยงโชคอะไรก็ตามแต่อย่ามือหนัก อย่าใจใหญ่ใจป้ำเด็ดขาดนะคะ ในช่วงนี้นะ เอาเบาๆเบาๆนะนะคะ แล้วก็ส่วนด้านสุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ สุขภาพร่างกายของคุณก็อย่างที่บอกไปตอนแรกสภาวะความคิดที่ คิดเยอะเกินไป เจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดนะคะ อารมณ์จะส่งผลต่อร่างกายนะคะ ทำให้คุณเหมือนคน เป็นคนสองบุคลิกอะนะคะ อารมณ์ผันผวนขึ้นขึ้นลงลงผู้คนบางทีอาจจะไม่เข้าใจคุณ เข้าหน้าคุณไม่ค่อยติดนะคะ สิ่งนี้มันก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพร่างกาย บางคนคิดเยอะมากจนเกินไปจนกระทบกับการนอนหลับก็เป็นไปได้นะคะ และก็เกี่ยวกับการปวดนะคะ ปวดข้อปวดเส้นปวดเอ็นนะ ในช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาบางคนมีอาการท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะ ต้องกินอาหารที่ย่อยง่ายๆสักหน่อยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ส่วนพลังงานทางเพศก็ยังแข็งแรงเต็มเปี่ยมชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้นะ เด่นมากเกี่ยวกับด้านความคิดนั่นแหละนะ ชาวราศีสิงห์คุณค่อนข้างคิดเยอะ ส่วนคำแนะนำคือคิดเยอะในด้านเรื่องตัวเองอะค่ะ คนสิงห์อะ โฟกัสเกี่ยวกับตัวเองเยอะมากนะคะ ฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันแบกภาระตรงนั้นตรงนี้คุณก็วุ่นวายอยู่กับตัวเองนั่นแหละที่เห็นในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนคำแนะนำที่มีให้นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็การปล่อยวางจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การศึกษาปรัชญาอะไรบางอย่าง ที่เป็นการช่วยให้สภาวะจิตใจคุณดีขึ้น หลักจิตวิทยานะคะ หรือข้อคิดปรัชญาโบราณที่นำมาใช้กับการดำเนินชีวิตได้นะ บางคนถ้าคุณวุ่นวายมาก คุณออกปลีกวิเวกมาจากสังคมภายนอกก่อน อยู่กับตัวเอง นั่งคิดไตร่ตรอง อยู่ในโลกส่วนตัวจะช่วยให้คุณคิดอะไรได้เยอะมากขึ้นนะคะ สิ่งนี้จะเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ ในช่วงเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แม่ขอ แม่หมอ <laughs> ขออภัยค่ะ แม่หมอพูดเร็วไปนะ ลิ้นพันกัน ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์เสมอนะคะ ยังไงก็ ช่วงนี้เดือนนี้เอาเสน่ห์ที่คุณมีไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ พูดจาหวานๆสุภาพกับคนที่คุณอยากจะเป็นมิตรด้วย คุณจะได้ใจเต็มร้อยเลยนะคะ ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ